ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมชำพะยอมครับผมพี่น้องที่เพาะพะยอมไม่เป็นฟังทางนี้นะครับ วันนี้เรามีวิธีการแบบง่ายๆมาฝากนะครับ นี่ครับตอนนี้รากงอกเต็มไปหมดเลยครับนี่ครับพี่น้องรากงอกดีมากนะครับ พี่น้องที่ได้รับแบ่งปันพะยอมไปท่านยังเพาะไม่เป็นเอาฟังทางนี้นะครับ อันดับแรกให้พี่น้องตัดปีกออกก่อนนะครับ แล้วแช่น้ำสามคืนนะครับ แช่น้ำสามคืน หลังจากนั้นนำมาใส่ไว้ในกระสอบครับพี่น้องอ่านี่ครับกระสอบเป็นกระสอบปุ๋ยกระสอบข้าวธรรมดานะครับ รดน้ำเป็นประจำไม่เกินสิบห้าวันนะครับไม่เกินสิบห้าวันรากก็จะเริ่มงอกนี่ครับเห็นไหมครับในกระสอบนี้เต็มไปหมดเลยครับพี่น้องกำลังงอกนะครับ เมื่อรากงอกเสร็จก็ให้คัดเอานะครับ ให้คัดเอาอันที่รากงอกแล้วนำไปลงถุงนะครับ นี่ที่ผมคัดครับพี่น้องเต็มถังใบนี้เลยนี่ครับ จากนั้นก็เอาไปลงถุงได้เลยนี่ครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เหมือนยางนานะครับ ถ้าพี่น้องเคยดูคลิปแล้วนะครับ ก็คือเอารากเดี๋ยวผมจะสาธิตให้พี่น้องเผื่อท่านที่ยังเป็นมือใหม่อยู่นี่ครับ เอารากลงไปก่อน โดยใช้ไม้นำลงไปให้เป็นรูนะครับ รดน้ำที่ถุงก่อนให้ชุ่มนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเอารากลงไปแบบนี้ แล้วก็ค้างนะครับ ลูกของเขาไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบดินอ่าค่อยๆบีบนะครับ ไม่ต้องบีบแรง เสร็จครับผมอ่านี่ครับ รากพยอมเป็นแบบนี้นี่ครับ แล้วก็จะมีเขาเรียก พอมาเป็นรากแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรฮะสองปีกหรือเปล่าฮะเนี่ยยอดของเขาอยู่ตรงกลางพี่น้องเห็นไหมฮะที่สีแดงๆนะครับนี่ฮะนี่คือยอดของเขาจะโผล่มาตรงนี้นะครับตรงโผล่มาตรงช่องว่างนี่ครับพี่น้องนี่ครับดูอีกทีนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยทำนะครับนี่ครับ ค้างลูกเขาไว้แบบนี้ครับพี่น้อง จากนั้นก็ค่อยๆบีบดินนี่เบาๆนะครับ บีบเบาๆให้ให้แน่นนิดนึงเรียบร้อยครับผม นี่แบบนี้ครับพี่น้อง นี่ตรงช่องว่างเนี่ยฮะตรงกลางเขาจะงอกขึ้นมานะฮะนี่ครับระหว่างสีขาวสองอันนะครับ ง่ายไหมครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ง่ายนะครับ พยอมนั้นจะมีอยู่สอง เขาเรียกว่า ไม่แน่ใจว่าสองชนิดไหมนะครับหรืออาจจะมีหลายชนิดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีพยอมแดงกับพยอมยอดแดงกับยอดเขียว ของผมที่กำลังเพาะอยู่นี้เป็นยอดสีแดงนะครับอ่านี่ครับ พี่น้องเห็นยอดของเขาไหมฮะสีแดงๆอยู่ตรงกลาง นี่ครับ อ่าพี่น้องที่ได้รับแบ่งปันไป เพาะได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยว นี่ครับ พยอมอันนี้เป็นพยอมยอดแดงนะครับเห็นไหมฮะ ขนาดต้นอ่อนๆยังเป็นสีแดงเลยครับ อ่าอีกทีนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ อ่าให้ท่านตัดปีกออก นะครับ ใช้กรรไกรตัดปีกออกเสร็จแล้วก็ให้แช่น้ำสามคืน สามวันสามคืน จากนั้นให้นำมาใส่ไว้ในกระสอบใบนี้ แล้วรดน้ำทุกวันตั้งไว้ในร่ม นี่ครับ ประมาณไม่เกินครึ่งเดือนครับพี่น้อง ประมาณไม่เกินครึ่งเดือน รากก็จะทยอยงอกเมื่อรากงอก ก็ค่อยคัดเอานะครับอันไหนงอกก่อนก็คัดออกเอาไปลงถุง นะครับเหมือนที่ผมคัดจากกระสอบใบนี้มาใส่ไว้ใน ถังใบนี้นะครับนี่ครับ อ๋อนี่นี่ให้พี่น้องดูนี่ครับ พี่น้องเห็นแดงๆนี่ไหมฮะแดงๆนี่คือยอดของเขานะครับนี่ฮะนี่ที่ผมกำลังชี้ให้ดูนี่ครับ ยอดอ่อนนะครับ แค่นี้เองครับพี่น้องง่ายมากนะครับพี่น้องลองทำดูนะครับ อ่า สำหรับไม้พยอมนี่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่อยู่ในวงยางนาอ่าวงยางอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เกิดได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย อ่า เกิดได้ทั้งในที่ลุ่มและที่ดอน นะครับทั้งที่ลุ่มและที่ดอน ทนแล้งทนน้ำท่วมพอสมควรนะครับ ทนแล้งทนน้ำท่วมพอสมควรเลย ปลูกแล้วก็สักสิบปีเป็นต้นไปดอกก็จะเริ่มออกดอกให้เชยชม มีกลิ่นหอมและก็ดอกสวยงามมาก ปลูกแล้วท่านก็จะได้เก็บเห็ดนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเห็ดป่า อ่าก็จะมีเห็ดพวกเห็ดเผาะเห็ดละโงกพวกนี้นะครับ นี่ ส่วนเรื่องเนื้อไม้นั้นก็เป็นเนื้อไม้แข็งนะครับแข็งกว่าไม้ยางนา ใช้ทำก่อสร้างบ้านได้เป็นอย่างดี นะครับได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเข้าปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันบ่อยๆก็จะ พบว่าเป็นไม้ล้อมยอดนิยมมากนะครับตามปั๊มน้ำมันต่างๆ เขาจะนิยมขุดไม้พยอมเนี่ยฮะไปล้อมไปปลูกเอาไว้ในปั๊มน้ำมัน นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ มา แชร์ประสบการณ์นะครับให้พี่น้องที่อยากจะเพาะพยอม อ่านี่ครับกำลังหัดเพาะได้รู้ถึงวิธีการว่าเพาะกันอย่างไรซึ่งง่ายมากนะครับพี่น้องก็ทำได้อยู่แล้วแค่รู้วิธี <laughs> นะครับผม อ่านี่ครับพี่น้องที่รับ อ่าเมล็ดพันธุ์จากสวนเขียวหมื่นปี ไปนั้นก็เพาะได้เลยนะครับอย่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวไม่งอก เอ่อมีเรื่องที่ต้องขออภัยพี่น้องนะครับคือล่าสุดที่ได้แจกเมล็ดพันธุ์ไป ครั้งที่สี่นะครับอ่าครั้งที่สี่ ที่บอกว่ามีหนึ่งยมหินสองรังนะครับ สามพยอม ปรากฏว่า ชุดแรกชุดแรกส่งไปยี่สิบห้าท่านนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับที่ยี่สิบห้านั้น ลืมส่งไอ้ไหมลืมใส่พยอมไป <laughs> ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลืมใส่พยอมไปห้าสิบลูก นะครับฉะนั้นพี่น้องที่ชุดแรกคือหนึ่งถึงลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านั้นท่านจะไม่ได้ลูกพยอมห้าสิบลูกนะครับ แต่พี่น้องจะได้ยมหิน อ่าหนึ่งซอง กับ ลูกรังสามสิบลูกนะครับ ลูกรังสามสิบลูกนะฮะ แต่จะไม่ได้พยอมอีกห้าสิบต้องขออภัยเพราะว่าทีมงานเราสับสนนะครับ อ่าต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าถ้าพี่น้อง ท่านใดยังต้องการก็ อ่าติดต่อมาทางข้อความได้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับ อ่านะครับ ส่วนพี่น้องลำดับที่ยี่สิบหกถึงห้าสิบ อ่าท่านได้ครบนะครับท่านได้ครบพี่น้องหลายคนก็ได้แล้วนะครับ ส่งข้อความส่งภาพมาบอกมาขอบคุณนะครับ อ่ามีพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าที่ผมส่งให้นั้นลงถุงไปเจ็ดสิบแปดต้นครับที่เหลือบ่มต่อโอ้หมายถึงพยอมใช่ไหมครับ อ่าดีมากเลยครับเจ็ดสิบแปดต้นนี่ไม่น้อยนะครับพี่น้อง ถ้าไปซื้อนี่ก็เป็นเงินหลายตังค์นะครับต้นละสิบบาทก็เจ็ดร้อยกว่าบาท เกือบแปดร้อย โอเคครับพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูฝนมาแล้วนะครับอ่าดินเริ่มมีความชุ่มชื้นก็สามารถปลูกต้นไม้ได้แล้วเหมาะมากนะครับปีนี้ฝนฟ้าฝนมาเร็ว ก็ขอให้พี่น้อง ปลูกต้นไม้กันได้เลยนะครับ อ่า สำหรับพี่น้องที่สนใจกล้าไม้ ของสวนเขียวหมื่นปีก็สอบถามมาได้นะครับในข้อความหรือไม่ก็โทรมาก็ได้ที่เบอร์ของผมนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สอง หก นะครับ วันที่ยี่ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง <laughs> นะครับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้จะไปส่งต้นไม้นะครับที่ ก็จะผ่านแถวร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ ไป ขอนแก่นไปอุดรนะครับพี่น้องที่ดูไลฟ์สดนี้ สนใจกล้าไม้ก็สอบถามมาได้นะครับ อ่านะครับต้นละสิบบาทรวมค่าส่งไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ อ่านะครับผมก็ฝากเอาไว้หน่อยก็แล้วกันสำหรับพี่น้องที่ต้องการ กำลังมองหากล้าไม้นะครับผม โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตทำงานต่อก่อนเพราะว่าจำนวนมากมายเหลือเกิน อ่าเป็นพันเลยนะครับนี่ฮะที่เห็นนี่นะครับในถังใบนี้ นะครับงานงอกครับผม งอกดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับคาดว่าถ้ามีเห็ดออกก็จะนำ เห็ดดอกแก่ๆมาปั่นนะครับเพื่อเป็นการเติมเชื้อเห็ด ให้กับต้นไม้นะครับซึ่งสามารถเติมได้เลยครับพี่น้อง อ่าถ้าพี่น้องมีเห็ดแก่นะครับไปเก็บหรือไปซื้อในตลาดมาเลือกดอกแก่ๆมาปั่น นะครับ หนึ่งกิโลเห็ดหนึ่งกิโลปั่นกับเครื่องปั่นของเรานะฮะให้ละเอียดผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตร อ่าผสมน้ำได้หนึ่งร้อยลิตรนะครับจากนั้นก็นำใส่บัวรดมาลาดรด อ่ากล้าไม้ป่า อ่าวงยางนานะครับอย่างเช่นพะยอมยางนาตะเคียนทอง เต็งรังกระบาก ยางเหียงยางกราดอ่าได้เลยนะครับ เมื่อเรา ทำไปสัก สองถึงสาม ครั้งค่อยนำไปปลูกต้นไม้ก็จะแข็งแรงแล้วก็โตเร็วแถมได้กินเห็ดด้วยนะครับ อ่าขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ท่านใดมีปัญหาข้องใจไม่เข้าใจตรงไหนในการเพาะกล้าไม้ อ่าก็ส่งข้อความมาถามได้นะครับที่ข้อความของผมนะครับผม ขออนุญาตพี่น้องทำงานต่อก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ